สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องเสี่ยต๋องชาแนลนะครับ มาอยู่กับไทยเส็งสุพรรณบุรีนะครับ มาดูรถมือสอง บิว 95% แล้วครับ เริ่มประกอบแล้วครับ ไล่ทีละจุด ชุดนี้ชุดปากลำเลียงเกลียวรวมนะครับ ปากยังใหม่ครับ สียังไม่ถลอกเลยสีใบมีด ดูได้นะครับ เดี๋ยวดูโซ่คอ โซ่คอนี้ก็ใหม่นะครับ ข้างในไม่ได้พ่นสี ตอนนี้ก็เหลือแกะกระดาษ ไล่วินพัดลมใหม่แล้วสายพานใหม่ สายพาน ถ้าต่ำกว่า 75% เราเปลี่ยนนะครับ ก็มีสายพานหลายจุดเหมือนกันที่เปลี่ยนไป ตัวสำคัญ อย่างเช่นสายพาน พัดลมหม้อน้ำเปลี่ยนนะครับ แล้วก็พวกนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ดูครับ เราจะตึงประมาณนี้นะครับ สายพานที่ใช้ได้ก็คือ อย่าพยายามอย่าไปกด ลูกลอกตัวนี้นะครับ ให้มันตึงๆ พยายามอย่าให้ลูกลอกมันกด ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ไล่ประกอบไล่ตั้ง สายพุงสายพาน ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งวันแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเหลือแกะสติกเกอร์เก่าออกแล้วก็ขัดเลสครับ แล้วก็ ใบแท็ก ทั้งหมด5ข้างนี้2ข้างนู้น3ทั้งหมด5ใบครับใบแท็ก กาดใส่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ อู่ไทยเส็งสุพรรณอู่บ้านๆนะครับ ตอนนี้ บางโคนนี่สั่งกระพับอยู่ครับ แล้วก็ตะแกรงหม้อน้ำนี่กำลังสั่งตัดนะครับ ตะแกรงหม้อน้ำ ออกมามันก็จะเป็นไทยเส็งสุพรรณนะครับ เดี๋ยวเทอร์โบนี่เราจะจัดใหม่ เทอร์โบนี่มันยัง ไม่ได้สูตรสเต็ปของเสี่ยต๋อง ตะแกรงใหม่และเรียบร้อยแล้วครับ เห็นหรือเปล่าตะแกรง ภายในตู้ 95% แล้วครับ ภายในตู้ใหม่ ท่อน้ำพุนี่เราก็จัดวินลอยให้เลยครับวินลอย เพื่อนๆสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ ถังน้ำมันรั่วนะครับเราไปปะอยู่ครับถังน้ำมันรั่ว ข้างในยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เก็บสีนะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บสี แล้วก็ ใส่วินปั๊ม วินใต้คอเพิ่มวินใต้คอตัวนี้จะเป็นสายพานฉุดลงมา3เส้น เหลือพัดลม เดี๋ยว ติดตามตอนออกวิ่งครับว่ามันจะวิ่งนิ่มหรือเปล่าเพราะว่าเราเปลี่ยนหลายจุดลูกปืนนี้แทบจะ เพลาลูกปืน2ตัว หลักๆเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับลูกปืนเดี๋ยวเราไล่ลูกปืนก็ ลูกปืนหลักๆใหญ่ๆเปลี่ยนหมดแล้วครับ ลูกปืนตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่มันเปื้อนจาระบี สองฝั่ง อันนี้ด้วยครับ เปลี่ยน นี่เปลี่ยน ข้างในสองลูกไม่ได้เปลี่ยนครับ ลูกปืนใน เข้ารีบยังไม่ได้ใส่ ก็สเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับสเตอร์ ไปกึ่งมาแล้วครับอันนี้ครับสเตอร์ ตัวนี้รถ ปี59นะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ สอบถามกันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่กำลังหารถมือสอง ที่ว่าเกี่ยวลื่นๆสภาพโจ๊ะ ถึงขายไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เราทำสเต็ป ของเราอยู่แล้วครับไว้ใช้งานครับ รอบเลิบวินเวิร์นเราไล่สเต็ปของที่บ้านหมดเลยครับ ตัวนี้ roller แมงป่องนะครับ โซ่ก็เกรดใช้ได้ครับ roller ใหม่นะครับ อาจจะพ่นสีสเตอร์ไม่ค่อยเอี่ยมเท่าไหร่นะครับ ไส้ในเราทำใหม่หมดแล้วครับถ้าติดตามตั้งแต่ที่แรกๆครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเราทำอะไรกันไปมั่งครับ ก็ถือว่ารถเกี่ยวข้าวโพดมาก็คือว่า ก็เจ็บตัวมากหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวโพดก็รู้ๆกันอยู่ครับว่ามันโหดครับ อุปกรณ์อาจจะไม่สึกนะครับ อุปกรณ์ภายในตู้เกี่ยวข้าวโพดไม่เหมือนเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวโพดใบกุงใบเกลียวซี่รอบไม่สึกนะครับ แต่มันจะบิดจะเบี้ยว เราก็ต้องมาทำใหม่เพราะว่าข้าวโพดมันไม่กัดเหมือนข้าวนะครับ หรือว่าเพื่อนๆว่ายังไงก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไล่รายละเอียด แต้มสี <laughs> อัดจระบี แล้วก็ ใส่ลูกดาวน่าจะออกวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเช็คกำมะนาใหม่ ฝากผลงานด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสนใจก็ราคา ตัวนี้ไม่ต้องต่อกันนะครับ 980,000 นะครับไม่ต้องต่อกันเลยครับ 980,000 ครับ ปี59สภาพ ตัวนี้คือว่าก็สภาพก็ต้องมาดูถ้าว่าอยากรู้ว่าทำตรงไหนมั่งลองมาดูที่บ้านเสี่ยต๋องได้ครับ สุพรรณบุรี ครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเสี่ยต๋องชาแนลนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ